สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอหนองขุ่นและผู้ติดตามเพจฮักน้ำขุ่นทุกคนนะครับ พบพ้อครับน้องบีครับในเสาร์วันอ่าในวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับวันนี้นะครับได้มาพบพ้อพี่น้องนะครับก็มีสาระดีๆนะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางและแนวปฏิบัติให้กับพี่น้องชาวอำเภอหนองขุ่นและผู้ติดตามเพจฮักน้ำขุ่นเกี่ยวกับอ่า ช่วงในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับในช่วงของอ่าไลฟ์สดรู้เท่าทันป้องกันโควิดครับพี่น้อง เดี๋ยวสาระหรือข้อมูลอิหยังก็ตามแต่นะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลจากแหล่งที่มานะครับจากแหล่งที่มามาจากไสเดี๋ยวไปติดตามกันนะฮะตัวนี้ก็ต้องบีก็จับจูดคือกันนะครับ รู้เท่าทันนะครับ พี่น้องต้องรู้เท่าทันนะครับ ต้องรู้ให้ทันนะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการป้องกันของโตป้องกันโตเราเองนะครับบ่แม่นป้องกันคนอื่นนะฮะ รู้เท่าทันป้องกันโควิด สิบเก้า ครับ ถือว่าเป็นข้อมูลสาระดีๆเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นแนวปฏิบัติที่เราต้องปฏิบัติร่วมกันนะฮะ ขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับ อ่า นะครับ อ่าพี่น้องทุกคนน่าจะได้เห็นกันนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็นแนวทางในการปฏิบัติให้กับพี่กับน้องนะครับห้าวิธีป้องกันตัวเองให้รอดจากไวรัสโคโรนา นะครับที่จังไดครับหนึ่งครับหมั่นล้างมือด้วยสบู่หรือใส่เจลแอลกอฮอล์ครับเวลาไปไสมาไสนะครับให้เราพกเจลแอลกอฮอล์ติดกระเป๋า โตเราไปนำนะครับเพื่อที่จะได้ป้องกันโตเรานะครับแล้วก็ เราบ่ต้องว่าเราเออเป็นห่วงผู้นั้นห่วงผู้นี้เราต้องห่วงตัวเราก่อนก่อนที่เราจะไปห่วงคนอื่นนะครับถ้าเราปลอดภัยคนอื่นสิเป็นจั่งใดจั่งว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่เราก็ต้องบอกคนอื่นว่าแม่พ่อเจ้าออกจากเรือนเจ้าอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยเด้ก็ต้องบอกเพิ่นนำนะครับ แล้วก็สองนะครับกินร้อนช้อนกลางอาหารปรุงสุก นะครับกินร้อนช้อนกลางกินร้อนนะครับกินจั่งใดกินของร้อนร้อนอ่าพวกต้มยำกิน เราเฮ็ดแล้วใหม่ใหม่เราก็ซดนะครับซดร้อนร้อนเข้าไปกินสุกอกสุกี้กินหยังกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับช้อนกลางคือเราบ่ใช้ร่วมกันเราอยู่บ้านหลังเดียวกันนะครับสมมุติว่าเรากินข้าวเจ้าหรือกินข้าวเหนียวเราก็ต้องมีช้อนของเจ้าของแล้วก็ต้องมีช้อนกลางเราตัก จากตัวช้อนกลางมาอ่าตักใส่ช้อนเราเราก็จั่งยกซดยกกินอิหยังก็จั่งว่ากันไปนะครับอาหารปรุงสุกก็คือบ่แม่นพี่น้องไปกินซกเล็กไปกินลาบไปกินอิหยังเดะครับ ถ้าเราอยากกินซกเล็กเราก็ต้องเฮ็ดให้มันสุกก่อนเราก็จั่งเอามากิน นะครับแล้วก็สามนะครับหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด อ่าหม้องใดสถานที่แออัดแหน่ หม้องที่สิถ้าสิบอกว่าแออัด ก็หม้องคนหลายหลายล่ะครับนั่นล่ะครับหม้องแออัดนะครับบ่แม่นว่าอยู่กับหม้องคนหลายหลายหม้องคนแออัดไปฮอดโอ๊ยเปิดหน้ากากเต็มที่เลยคุยกันเมามันมันบ่แม่นนะครับเราก็ต้องป้องกันตัวเราเองนะครับถ้าเราถอดก็ฟ้าวถอดฟ้าวเฮ็ดกิจกรรมนั้นนั้นให้มันแล้วนะครับบ่แม่นว่าถอดตลอดเลยนะครับบ่แม่นนะครับ แล้วก็สวมหน้ากาก เอ็น เก้าห้า เอ็น เก้าห้า นี่มันค่อนข้างที่จะหนานะครับถ้าไผใส่ได้ก็ใส่ถ้าไผใส่บ่ได้ก็ให้ใส่หน้ากากธรรมดานะครับข้อมูลพอดีบีได้ข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นนโยบายของกระทรวงนำนะครับที่แบบว่าถือว่าเป็นแนวปฏิบัติคือหน้ากากอนามัยเวลาเราออกจากบ้านให้เราสวมสองชั้นนะครับ ให้เราสวมสองชั้นเพื่อเป็นการป้องกันนะครับแต่ว่าบีก็ยังสวมชั้นหนึ่งก็ยังถือว่าเป็นแนวปฏิบัติที่ค่อนข้างผิดอยู่นะครับ อ่านะครับหลีกเลี่ยงใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการคล้ายไข้หวัดไผเป็นหวัดอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้นะครับถ้าไผเป็นหวัดนี่ต้องฟ้าวกินยาฟ้าวรักษาให้มันหายนะฮะช่วงหนึ่งบีบ่สำบายนะครับคนก็คิดว่าบีเป็นโควิดบีตรวจแล้วปั๊บผลตรวจของบีเป็นลบ นะครับผลตรวจบีเป็นลบบีก็ดีใจเด้ครับบีบ่ได้เป็นโควิดถ้าเป็นโควิดนี่ อ่าคนอื่นลำบากไปนำแน่นอนนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นแนวปฏิบัติพี่น้องได้เอาไปปฏิบัติเอาไปปรับใช้ในครอบครัวเอาไปปรับใช้กับสังคมของเรานะครับเพื่อที่จะให้มันลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้กับตัวเราให้กับคนรอบข้างเรานะครับ ถ้าผู้ใดนะครับรู้สึกว่าเจ้าของเอ้ยมีอาการเป็นโควิดบ่วะเออมีข้อสงสัยนะฮะว่าเจ้าของเป็นโควิดบ่นะฮะถ้าบ่มั่นใจนะครับพี่น้องไปซื้อ เอ ที เค นะครับมีทั้งแบบน้ำลายและแบบอ่าแหย่จมูกหรือว่าแยงเข้าไปในจมูกหมุนติ้ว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 นะฮะในราคาบ่เกินร้อยบาทดอกครับ ซื้อมาตรวจนะครับซื้อมาตรวจหรือว่า เอารูปแบบที่สองก็ได้ถ้ารู้ว่าเจ้าของเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่ามีอาการก็ไปขอตรวจอยู่ที่อนามัยหรือรพสตใกล้บ้านหรือไปโรงพยาบาลน้ำขุ่นก็ได้ครับบอกว่ามาตรวจโควิดนะฮะรู้สึกว่ามีอาการรู้สึกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ พี่น้องก็ลองตรวจเบิ่งครับ บีก็คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆบีก็บ่ได้มีความรู้บ่ได้เก่งนะครับบีก็เอาข้อมูลมาจากเขานี่นะครับก็เอามานำเสนอต่อพี่ต่อน้องเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับ รู้เท่าทันป้องกันโควิดอำเภอน้ำขุ่นต้อง บ่มีโควิด ถ้ามีก็ต้องเป็นศูนย์นะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าทางเจ้าหน้าที่อนามัยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะครับบ่ว่าแต่จะเป็นเภสัชอ่าหรือว่า ต้องใช้คำว่ากลุ่มงานควบคุมโรคและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่ อนามัยทุกคนนะครับ ต้องมาช่วยกันโฟกัสเรื่องโควิด ต้องมาช่วยกันรณรงค์สามปีสี่ปีที่ผ่านมาที่ดูแลพี่น้องอยู่ บางคนติดหายไป เออ มีความสุขแฮปปี บางคนนะครับก็ต้องสูญเสียโดยการคนในครอบครัวติดโควิดแล้วก็เสียชีวิตลง นะฮะ เรา คือคนทุกคนครับห้ามบ่ได้ ว่า เราบ่อยากติด จักเราเอาเชื้อมาจากไส มันบ่มีไผอยากให้มันติด เพราะหนึ่งมันบ่มีตัวบ่มีตน แนมบ่เห็น ขนาดคนตัวเป็นเป็นเรายังไว้ใจกันบ่ได้ ตัวนี้โควิดมันเป็นไผ จักมันมาหาเราตอนใดเราก็บ่รู้ครับ ฉะนั้นนะครับเวลาเราติดเชื้อโควิดมา อย่าไปโทษคนข้างบ้าน อย่าไปโทษผู้นั้น อย่าไปโทษผู้นี้เดะว่า เออ เจ้าเป็นคนเอาเชื้อมาติด เจ้าต้องเฮ็ดให้ข้อยกักตัว อย่าไปโทษเขา เพราะถ้าถูกตัวเจ้าของมื้อใดแล้วเตรียมตัวไว้เลยครับ ปากบ่ออกครับ อ่า บ่ต้องติดดีกว่านะครับ บ่ต้องติด ถามว่าบ่ต้องติดเราต้องเฮ็ดจั่งใด เราก็ต้องลองปฏิบัติ ลองเฮ็ด ตามห้าวิธีการป้องกันของตัวเรา คิดว่า อย่างต่ำถ้าติดมันก็ยังลดความเสี่ยงลงนะครับ อย่างต่ำมันก็ยังลดความเสี่ยงลดโอกาสที่เราจะติดเชื้อได้ แต่ถ้าเราบ่ปฏิบัติตามห้าข้อหลักหลัก หรือว่าหลายหลายข้อกว่านี้ เราอาจจะมีโอกาสติดเชื้อสูงด้วยซ้ำ นะครับ แล้วก็ อ่า นอกเหนือจากข้อมูลจากตรงนี้นะ สำหรับบี การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญ บ่ว่าแต่จะเป็นทุกกลุ่มทุกวัย บ่ว่าจะเป็นเด็กน้อย ผู้ใหญ่ ผู้เฒ่า ผู้แก่ ก็จะมีการรูป จะมีรูปแบบการออกกำลังกายที่แตกต่างกันไป ถามว่าเราออกกำลังกายเป็นหยัง หนึ่ง เราเฮ็ดงาน เราเฮ็ดการเฮ็ดงานมาหลาย บางครั้ง เราไปใช้ชีวิต ออกไปใช้ชีวิตมากเกินไป จนบ่มีเวลาดูแลเจ้าของอะครับ กลับกลายเป็นว่าเฮ็ดให้ตัวเราอะ ภูมิคุ้มกันลดลง ภูมิคุ้มกันในร่างกายลดลง เฮ็ดอิหยังก็เป็นไข้ก็ง่าย เป็นหวัดก็ง่าย เจ็บไข้ได้ป่วยก็ง่าย ฉะนั้นการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างต่ำพี่น้อง อ้าย สมมุติว่าตั้งเป้าไว้เลยว่าเราสิย่างอ้อมหมู่บ้านมื้อละรอบ หรือว่าย่างอ้อมบ้านเจ้าของมื้อละสิบรอบอิหยังก็ว่ากันไปนะครับ ปัจจุบันคนเล่นโซเชียลเป็นมากมาย บ่ว่าแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ อายุเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยปีก็ยังนั่งเล่นโทรศัพท์ เลื่อน Facebook กดไลก์กดแชร์อยู่เดะ นะฮะ ปัจจุบันนี้ทันสมัยนะครับ เราต้องตามให้ทันและเราต้องรู้ให้ทัน เกี่ยวกับเรื่องโรคโควิดสิบเก้าและโรคอื่นอื่นที่เกี่ยวข้องกับตัวเราและคนรอบข้างเรา นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ บีก็ นำข้อมูลต่างต่างนะครับ มานำเสนอ ต่อพี่ต่อน้องชาวอำเภอน้ำขุ่นไว้เพียงเท่านี้มีโอกาสเดี๋ยวเรามานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องโควิดหรือเรื่องต่างๆเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติร่วมกันนะครับขอให้พี่น้องทุกคนชาวอำเภอน้ำขุ่นทุกคนห่างไกลจากโควิดนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะครับอ่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลพี่น้องทั้งเรื่องโควิดทั้งทุกๆเรื่องดูแลอ่าความทุกข์ความสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอน้ำขุ่นและทุกๆพื้นที่ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านรวมถึงผู้ที่กักตัวผู้ที่ติดเชื้อและผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำเสี่ยงสูงขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบารมีปู่ศาลหลักเมืองนะครับปกป้องคุ้มครองพี่น้องห่างไกลจากโควิดนะครับอ่าแล้วก็ขอให้ทุกท่านได้รักษากายรักษาใจเจ้าของแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยืนยืนทุกคนขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ